สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณหน้าวัดพระแก้วนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับ ก็จะพาเดินดูบรรยากาศหน้าวัดพระแก้วตอนกลางคืนดูครับ ก็ไฟถือว่าสวยงามดีครับ ก็ตอนนี้อากาศดีนะครับ ก็ลมพัดเย็นสบายครับ ครับก็ตอนนี้ ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับ วิว ก็สวยงามดีครับตอนกลางคืน บรรยากาศแถวหน้าวัดพระแก้ว